สวัสดีค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะคะ ก็จะมีอินทผลัมนะคะ ออกวางสู่ท้องตลาดมากมายนะคะ ในปีนี้นะคะเราก็จะพามาชมว่าสวนอินทผลัมตองหนึ่งนะคะ มีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ เชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ๊เก๋แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปีที่แล้วเราก็มาที่สวนนี้นะคะแต่ปีนี้หญิงสังเกตดูมีความรู้สึกว่าต้นมันสูงขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะโซนนี้ก็คืออายุ8 ปีแล้วเป็นต้นอาวุโสสุดของสวน
อืม อ๋อ
ให้ผลผลิตมาปีนี้เป็นปีที่6แล้ว
อืมเขาเรียกอะไรนะ เป็นต้นเต็มวัย ระยะเต็มวัยเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืมเพราะฉะนั้นก็คือการดูแลรักษาเอยความเป็นแม่พันธุ์เอยมันก็คือเป็นระยะเต็มที่ของมัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะผลความหวานก็จะแบบก็จะหวานเนาะ
ก็ลำต้นเขาใหญ่แล้วก็อายุเยอะขึ้นเนี่ยสามารถเลี้ยงลูกได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วปีนี้ก็คือการออกช่อเนี่ยเราไว้ช่ออยู่ประมาณ10
อ๋อค่ะ
กว่าช่อต่อต้น
เพื่อที่จะให้ไม่ได้แย่งอาหารกันใช่ไหมคะ
ใช่ผลเขาก็เลยจะใหญ่อย่างที่น้องหญิงเห็นนะคะ
อ๋อใช่ ค่ะๆดูจากข้างหน้าเรารู้สึกว่าเออปีนี้ ลูกใหญ่ใช่ลูกใหญ่มากค่ะ
ผลใหญ่ใช่ใช่ ลูกใหญ่ แล้วก็ด้วยรสชาติเขาก็เหมือนจะหวานและฉ่ำน้ำขึ้นเหมือนเขาเลี้ยงลูกได้สมบูรณ์และดีขึ้นใช่ค่ะ
ได้ดี อื มค่ะทีนี้เราพูดไปเนี่ยก็ไม่เห็นภาพ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันดีกว่าว่าลูกค้าเราที่มาสวนตองหนึ่งเนี่ยก็คือเคยชิมหรือเปล่าหรือว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีความแตกต่างจากสวนอื่นยังไงเนาะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศพาดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าเนาะค่ะอุ้ยเห็นคู่แม่ลูกตรงนี้พอดีเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาจากสุพรรณค่ะมากับคุณแม่
อ๋อมากับคุณแม่คุณแม่สวัสดีค่ะค่ะแล้วรู้จักสวนนี้ได้ยังไงเอ่ย
อันนี้รอบหนึ่งค่ะ
อ๋อพอดีอยู่แถวนี้เราจะมีญาติแนะนำมานะคะพอดีญาติมาเที่ยวแล้วแบบ สวนน่าเที่ยวก็เลยลองมาดูค่ะ
ก็เลยมาเคยมาก่อนไหมคะไม่เคย
ยังไม่เคยมาเลยค่ะก็ใช่ค่ะ
อ๋อมาปีแรกใช่ไหมคะอันนี้เป็นพันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้พันธุ์ บาฮีแดงนะคะซึ่งออกเป็นปีแรกของสวน
เจ๊เก๋เลือกให้ลูกค้าชิมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะถ้าอย่างพันธุ์บาแดงอย่างเงี้ยถ้าสีเข้มๆอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้ว
อันนี้คือยังไม่สุก
ใช่ค่ะผลเขายังไม่แก่จัด
อันนี้คือยังไม่แก่
ใช่
อ๋อ
ก็ต้องเลือกสีเข้มๆหน่อย
แต่อันเนี้ย ใช่ค่ะ แต่ผลของเขานะคะน้องหญิง มันจะคั่วเหนียวมากเลยเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องค่อยๆบิด อันเนี้ยค่ะอันนี้ทานได้เลยนะคะ
อ่ะคุณแม่
ไม่ได้ฉีดยา
ชิมก่อน
ไม่มีสารเคมีค่ะเพราะของเราเกรดส่งห้าง
อ๋อหวานหวานใช่ไหมคะคุณแม่อ๋อ
หวานหวานมากเลยค่ะหวานแล้วกรอบด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้คุณแม่เคยชิมพันธุ์นี้มาก่อนไหมคะ
หวานมากเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อเขาจะหนา เม็ดเขาจะเล็ก
อันนี้น้องน้องเคยชิมพันธุ์นี้มาก่อนไหมเอ่ย
ไม่เคยค่ะปกติจะชิมแค่สี
สีเหลือง
เหลืองใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นปีแรกของสวนที่ออกค่ะ
อ๋อ
ใช่
ทั้งหวานทั้งกรอบเลย
ค่ะ
ทั้งหวานทั้งกรอบใช่ไหมคะ
ค่ะทั้งหวานทั้งกรอบเลยค่ะ เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะด้วย
ไม่เยอะใช่
ค่ะ
แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยคือแบบ
อืมมันหวานแต่ว่า รสชาติ ฝาดเยอะหน่อยรสเนี้ยค่ะใช่ใช่
จะเยอะกว่าสี
จะเยอะกว่า
เหลือง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สีเหลืองใช่
อ๋อค่ะแต่ว่าเนื้อจะเยอะกว่าใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะเนื้อ
ไหม
น่าจะไม่ค่อยแก่กว่าเม็ดนะแต่เม็ดนี้ไม่ฝาดนะ
จะเยอะกว่า
อ๋อเม็ดนี้ไม่ฝาด
นี่เม็ดใหญ่กว่า
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเม็ดนี้มันสี
อ๋อ
อ่า
เข้มกว่า
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆพันธุ์นี้หญิงก็ยังไม่ได้ลองชิมนะจริงๆขออนุญาตชิมนิดหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ว่า
วิธีกินกินยังไงเอ่ยให้เจ๊แนะนำ
วิธีกินนะคะถ้าสมมติ
ค่ะ
น้องหญิงใช้ฟันกัดอะกัดไปถึงครึ่งลูกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถผ่าทานได้
อืม
เข้าปากทั้งชิ้นเลย ความเฝื่อนความฝาดเขาเนี่ยจะอยู่ที่เปลือก
อ๋อ
แต่อันเนี้ยทางนี้ทางนั้นนะคือเราเก็บมาใหม่ๆมันอาจจะมียาง
ค่ะ อืมอืมอืม
ที่ลูกนิดนึงแต่
อ๋อค่ะ
ถ้าเราตัดไปแล้ว ข้ามวัน
ค่ะ
เหมือนยางเขาจะหายไปใช่ความ
อาจจะอืมลืมต้นเนอะเขาเรียกมันลืมต้นอืมค่ะ
ใช่ประมาณนั้นความเฝื่อนความฝาดมันก็จะน้อยแต่สัมผัสของเขาอะพอเวลาเราเคี้ยวไปเรื่อยๆอะความหวานอะมันจะกลบความเฝื่อนได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เมื่อกี้เราก็ลืมแนะนำคู่คุณแม่เนาะว่าวิธีทานยังไงแบบว่าให้กัดลึกอะเนาะก็
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาต
ค่ะ
กัดแบบที่เจ๊เก๋แนะนำเนาะ
น้องหญิงใช่ใช่น้องหญิง น้องหญิงลองเลย
อืมอันนี้กัดถึงแกนเม็ดแล้ว
เป็นไงคะ อ่ะ
ความรู้สึกหญิงว่าหวานกว่า
ใช่มันหวานกว่า
หวานกว่า
ตัวสีเหลือง
สีเหลือง
ใช่มันจะฉ่ำน้ำด้วย
ฉ่ำน้ำกว่าความเขาเรียกอะไรนะความเปิดอาจจะติ
เฟื่อน อาจจะติดใช่
ดปลายลิ้นนิดนึงอะไรเงี้ยอืมแต่หวานหวานมากอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าลูกแก่จัดที่เหมือนมีแต้มที่ตูดเขานิดนึงอ่ะ
อืม
อันนั้นความเฟื่อนความฝาดแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลยอ๋ออืมค่ะอันนี้หวานหวาน
ใช่ ค่ะ ค่ะใช้ได้นะคะ
ใช้ได้อร่อยเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูต้นอื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ
เอออร่อยเลย ได้ค่ะค่ะ
ค่ะเราเจอลูกที่มันที่ตะกี้ที่เจ๊เก๋บอกเนาะก็คือมีแต้มตูดเนาะค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแบบนี้เลย
ก็คือตูดจะเข้มขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะจะมีแต้มก็คืออันเนี้ย
อ๋อค่ะ
เริ่มจะสุกแหละ
ค่ะก็พอดี
ค่ะ
คุณเจอคุณลุงพอดีก็เลยขออนุญาตให้ลุงชิมนะคะ
อ๋อเดี๋ยวลองค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เพิ่งจะ
เพิ่งจะเป็นปีแรกของสวนค่ะ
ปีแรก ใช่เพราะว่ามาปีก่อนๆรู้สึก
จะเจอแต่สีเหลือง
จะสีเหลือง
อ๋อ
สีเหลืองแล้วก็สีส้มอัมเอ็ดดาฮาน
ปีนี้ขออนุญาตลองชมดูว่าเป็นยังไง
ลองทานดูได้เลยค่ะ
อืม พอกินไปเนี่ย พอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะค่อยมีความรู้สึกหวานขึ้นไปเรื่อย
อื
ค่ะ
มค่ะ
ๆตามความถี่ของการเรา
เคี้ยว
เคี้ยว
อ๋อ
ใช่แล้วสัมผัส
รู้สึกอร่อย
ก็คือฝาดแรกมันจะหายไปแล้วมันก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะก่อนๆนี้คือที่คุณลุงเคยทานก็จะเป็นพันธุ์บาฮีสีเหลืองธรรมดา
ใช่ฮะใช่แรกๆแตกฝาด พอกินไปกินไปเคี้ยวไปเคี้ยวไปรู้สึกว่ามัน
รสฝาดหายไปเลย
รสความมันจะค่อยๆหายไปแล้วมันจะมีแต่รสหวาน
มีแต่รสหวาน
หวานแบบลึก
อ๋อค่ะ
แล้วหวานจัดด้วยใช่ไหมคะ
ๆ หวานไปลึก
อ๋อค่ะแล้วนี่คุณลุงมาจากไหนอะคะขอโทษที
อ่า
ๆผมมาจากสงขลาครับ
อ๋อมาจากสงขลา
สงขลาโอ้ยคนใต้
มา
ครับผม
อ๋อค่ะแต่ว่าก็คือเคยมา
<laughs> อ๋อ
เคยมา
ปีก่อน
เกือบทุกปีมั้งมีอยู่โควิดปีนึงที่ไม่ได้มา
ๆได้เลยค่ะงั้นขอบคุณ
อร่อยครับอร่อยครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะทานให้อร่อยนะคะ <chuckles> แวะมาใหม่
ขอบคุณมากเลยนะคะถ้าไงปีหน้า เรียนเชิญมาอีกนะคะ
ครับเดี๋ยวปีหน้า
พาเพื่อนๆจาก
ขอบคุณค่ะ
ต้องมาทุกปี
บ้านมาอีก <chuckles> ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่คนจะมาถ่ายรูปกันเพราะว่ามันจะเห็นคือลำต้นเนี่ยมันจะสูง
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอดีกับเขาเรียกอะไรนะถ่ายรูปมาจะวิวจะสวยพอดี
ใช่ก็คือประมาณแบบเรายืนอย่างเงี้ยอาจจะอย่างเงี้ยน้องหญิง
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อ่าใช่ไหม
อุ้ยมีลูกค้าอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
อ่า อ๋อค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะค่ะ
เพิ่งมาเป็นปีแรกของสวนนี้ปะคะ
อัน ค่ะ ปีแรกค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ที่เราไปดูกันก็คือเป็นพันธุ์บาแดงตัวเนี้ยตัวนี้เลย
เป็น ใช่เป็นพันธุ์บาแดงค่ะ
เนี่ยค่ะอันตัวเนี้ยบาแดง
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเป็นพันธุ์บาเหลืองซึ่งอันเนี้ย
อืม
ต้นนี้ให้ผลเป็นปีที่6แล้วค่ะของสวน
อ๋อเพราะฉะนั้นความหวานของเขาก็ไม่ได้เป็นต้นใหม่ที่แบบว่ารสชาติจะยังไม่นิ่งอันนี้ก็คือจริงๆมันนิ่งตั้งแต่ปีที่
ปีที่4 แหละ
สี่แล้วอันนี้ลูกค้าเคยชิมมาก่อนไหมคะ
อายุ
ลองชิมแล้วค่ะหวานดี
อ๋อหวาน
อ๋อหวานดีใช่ไหมคะแล้ว
หวานหวานมาก
ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้มาจากไหนอะคะขอโทษ
สุพรรณค่ะ
อ๋อมาจากสุพรรณแต่ว่าก็คือรู้จักกับสวนนี้อยู่แล้วคือเคยมาก่อนไหมคะ
ค่ะ แม่
อ๋อแม่เคยมา
อ๋อคุณแม่เคยมา อ๋อวันนี้มันตรงกับวันอาทิตย์ไง
อ๋อ ใช่ก็จะเป็นครอบคนพาครอบครัวมาเที่ยวเยอะค่ะอันนี้เคยชิมแล้วรสชาติแปลกใหม่สำหรับเราไหมคะ
อ่า ค่ะค่ะ อืม
รู้สึกว่าหวานหวานมากไม่ค่อยฝาดที่อื่นส่วนมากจะฝาดแต่อันเนี้ยหวานหวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะสวนเราคือมันสวนเราก่อตั้งมานานแล้วคือเริ่มปลูกเนี่ย
อ่า ก็ใช่ทั้งการดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำบางทีก็ส่งผลเรื่องรสชาติและที่สำคัญก็คือสภาพพื้นดินด้วย
ค่ะ อ๋อ
คือก่อนเราปลูกเนี่ยเราก็จะเอาดินไป test แล้วก็น้ำไป test ค่าน้ำด้วย
อ๋อ
เอาให้มันพอดีถ้ามันไม่พอดีเราก็ เสริมหรือลดเขา
อ๋อ
แล้วทีนี้เรื่องรสชาติเราก็คอยแบบคอยชิมคอยอะไรของเราไป
ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะเชิญถ่ายรูปให้อร่อยเอ้ยเชิญถ่ายรูปให้เชิญถ่ายรูปแล้วก็รับประทานเลยนะคะอุ๊ยเราเจอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะน้องๆเป็นแฟนกันพอดีเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะค่ะ
ค่ะ
มุมนี้ได้ใช่ไหม
เพิ่งมาเป็นปีแรกเหรอคะ
เพิ่งเคยมาเลยครับผม
เพิ่งเคยมา
อ๋อเพิ่งเคยมาเลยไม่ทราบว่า
ใช่
มาจากไหนเอ่ย
มาจากไหนคะเนี่ย
จากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลยค่ะ
อ๋อกรุงเทพเลย
อ๋อค่ะแล้ว
ครับ
อ๋อ
ทำไมถึงทราบถึงสวนนี้อะคะ
พอดีว่ามาเที่ยวแถวกาญจนบุรีแล้วก็พอดีขากลับแล้วเห็น
เห็นมีป้ายติด
มันมีป้ายอะครับเสร็จแล้วก็ดูเป็นสวนใหญ่ดีก็เลยลองแวะเข้ามาดูอะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีสีเหลืองนะคะ รสชาติเขาก็เดี๋ยวลองชิมได้เลยนะคะ
ได้น้องๆยังน้องๆเคยชิมอินทผลัมมาก่อนไหมเอ่ย
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยนะคะโอเค
อ๋ออันนี้ก็คือสามารถเด็ดชิมได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยคือโอเคมันค่อนข้างจะแก่จัดจะสุกแหละ
อ๋อแบบนี้คือโอเคใช่ไหมฮะ
ใช่แต
อ๋อ่
เนี่ยค่ะอย่างงี้
ไม่คือเด็ดได้เลยใช่ไหมครับผม
ได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยขอโทษ
ได้ค่ะอันนี้ให้น้องผู้หญิงลองชิมนะคะกัดขวาง
โอเค แล้วเวลากินกินยังไงฮะ
อ๋อกัดขวางนะคะไม่ใช่ขวางอย่างนี้ค่ะขวางแนวนอน
ฮะ แน่นอนอย่างนี้เลยใช่ไหม
แนวนอนอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แนวนอนอย่างนี้ไม่ใช่แนวนอนอย่างนี้ค่ะ
แนวแบบ เพื่อให้
แล้วก็กัดเข้าไปอย่าง
เดี๋ยว
เพื่อใช่ใช่ใช่
นี้ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ค่ะด้านอย่างนี้เลย
อ๋อครับ
ถืออย่างนี้แล้วก็เอา
ฮะ
แล้วก็
เข้าปากเลย
กัดครึ่งลูกเลย
อ๋อฮะ กัดครึ่งลูกเลยใช่ไหมฮะไม่มีเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเมล็ด
มีเม็ดข้างใน
มีเม็ดต้องระวังเม็ดใช่ไหมฮะ
ข้างใน
ใช่ใช่
เมล็ดทานไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวลองดู
<laughs>
เป็นไงบ้างคะ
หวาน
สัมผัสแรกจะเฝื่อนๆที่ปลายลิ้นนะคะแล้ว
อ่า
อืม
ใช่
ก็ พอเคี้ยวปุ๊บเนี่ยจะมีความหวานแล้วก็กรอบ
ความหวานกรอบ
หวานเจี๊ยบเลย
ใช่
ความหวานเนี่ยจะกลบความเฝื่อนได้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
แต่ถ้า คนไม่เคยทานเลย ลองผ่าใช้มีดผ่าครึ่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วเข้าปากทั้งชิ้นเลยโดยที่ฟันเราไม่สัมผัสเปลือกความเฝื่อนแทบไม่มีเลย
อืม
ใช่ แต่อันเนี้ยถ้าสมมติเราตัดลงไปกินพวกเนี้ยยางเหมือนยางที่เปลือกเขาอะจะหายไปความเฝื่อนแทบไม่มีเลย
จริงๆหญิงแอบเห็นที่ทางสวนมีเลี้ยงส้มตำในวันเปิดใช่ไหมคะเห็นเอาไปทำ
ค่ะ อ๋อไปทำ
ตำผลไม้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะก็จะอร่อย
ตำผลไม้ ใช่
ดีเลยค่ะชอบกิน
เอาไปลอง
<laughs> ชอบกินส้มตำ
<laughs> ชอบกินส้มตำผลไม้ใช่
แต่ถ้าเป็นลูกที่แก่จัดอย่างเงี้ยเราจะถ้าตำส้มตำเราจะไม่เน้นใส่หวานเราไม่ต้องเติมน้ำตาลแหละแต่ถ้าจะเป็นลูกแบบอมเขียวอย่างเงี้ย
อืม ต้องแก่หน่อยใช่ไหมฮะ
จะเหมาะ ไม่ถ้าอมเขียวอย่างเงี้ยคือความหวานมันจะน้อยกว่าลูกสีเหลืองจัด
อืม
ถ้าเราตำส้มตำนะแต่ถ้า
ค่ะ
เราทานสดก็คือเน้นสีเหลืองจัด
ในสีเหลืองไปเลยมันจะหวานกว่า
ใช่จะหวาน
อืม
พอดีเหมือนหนูเห็นลูกที่เป็นสีแดงอะค่ะมันต่างยังไงกับสีเหลืองเหรอ
อ่า
อ๋อตัวนี้เลย
อันนี้เลยอันนี้ลองชิมไหมคะ
ใช่
อันนี้บาฮีแดง
อันนี้จะเป็นชิมได้
อันนี้เป็นปีแรกของสวนเลยอันนี้ต้องกัดให้ลึกกว่า
พอดีเพิ่งเด็ดมาตะกี้อ่ะนี่ค่ะ
ต้องลึกกว่าเดิมใช่ไหม
ตัวเหลือง ใช่เพราะเนื้อเขาหนามาก
เนื้อหนากว่า
อ๋อโอเคงั้นลองเลยนะ
เนื้อหนากว่ามาก ค่ะ โอ้เสียงกรอบ <laughs>
เสียงกรอบมาก <laughs> นี่อยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลย
กรอบมากเลยค่ะ
เหมือนจะเฟื่อนน้อยกว่านิดนึงว่ะ
ถ้าเกิดอันเนี้ยคือถ้าเราแนะนำลูกค้าว่าวิธีกินกัดให้ลึก
แสดงว่า ค่ะ
ลูกค้าจะบอกว่าความเฝื่อนมันจะน้อยกว่า
ใช่ ใช่ค่ะแต่
อืม
ขนาดแบบ
น้องผู้ชายลองแบบนี้ก็ได้นะคะ
อืม
หยิบเข้าปากทั้งลูกเลย จริงๆ
<laughs> แอบเขิน
หยิบ
เอาเลยนะครับ <laughs> เอาทั้งลูกเลยใช่ไหมฮะ
หยิบเข้าปาก ทั้งลูกเลยเอาลูกเหลืองจะจัดเลยอ่ะ
เป็น ลูกไหนดีฮะ
อย่างนี้ได้เลยค่ะ
หมายถึงว่าทั้งลูกเลยเหรอ
ทั้งลูกเลยเราเคี้ยวทั้งลูกเลยเม็ดเราเดี๋ยวฟันเรากระทบนิดหนึ่งก็เราก็รู้สึกเอง
แล้วก็ อ๋อโอเค
ค่ะ ลอง
แต่ว่าทางสวนก็คือที่เราสัมภาษณ์ปีแล้วเนาะเราใช้น้ำเปล่าล้างอยู่แล้วค่ะก็คือเหมือนเรา
ใช่ ค่ะ
อืม
ทำความสะอาดอยู่แล้วเป็นไงเอ่ยรสชาติ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เฟื่อนน้อยน้อยกว่าใช่
ใช่
ก็คืออยู่ที่วิธีกินเนาะ
วิธีกินด้วย
สำหรับลูกค้า
ถ้า
ถ้าคนกินเป็นก็คงชอบเลย
ใช่ถ้าคนกินทานเป็นเขาจะชอบเลยอะ
อืม
ถ้าแบบว่าบางทีถ้าสุกแต้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะอันนี้คือสุกนะ
อันนี้
มันจะเรียกว่าคาราเมลใช่ไหม
ใช่อันนี้คาราเมลเป็นแต้มอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนเป็นสุกคาต้นมันจะความหวานมันจะแบบหวานได้ที่แล้ว
ใช่ อันเนี้ย ทานปุ๊บต้องไปทานน้ำตามเลย
เพราะว่าหวานมาก
หวานจัด
หวานแสบคอเลยใช่ไหมฮะ
มันจะเป็นเหมือนเราทานผลแห้งไปเลยความหวาน
อ๋อค่ะ
ให้น้องผู้ชายลองดู
เอาอีกแล้วครับ
<laughs>
ลอง
ในวิธีกินก็คือกินไปทั้งเม็ดเหมือนเดิมใช่ไหม
โอ้อันนี้กินตรงไหนก็ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็น
เพราะว่าหวานละอ๋อเนี่ยน้ำเชื่อมออกแล้ว
อันนั้นใช่
นี่คือน้ำเชื่อมออกเลยใช่ไหม
น้ำเชื่อมออกแล้วอืม
ใช่ มัน ก็คือไอ้นี่ได้เลย
เออมันเหมือนในแบบแห้งจริงด้วยเหมือนเลย
ใช่
หวานเลย
แบบแห้งใช่
อันนี้จะกินกัดยังไงก็แล้วแต่
อืม
กัดตรงไหนก็หวานแล้ว
ไม่มีฝาดแน่นอนไม่มีเฝื่อนแน่นอน
อืมหวานหวานหวานมาก
ใช่ค่ะ
แบบนี้จะกินง่ายกว่าด้วยความรู้สึก
ถ้าคนไทยที่เคยชินกับ
อืม แบบแห้ง
อบแห้งแบบแห้งอะเนาะถ้าแบบนี้จะคุ้นเคยกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นไม่รบกวนแล้วนะคะงั้นขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเราเจอลูกค้าอยู่ตรงนี้อีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์ลูกค้าท่านนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะค่ะ นี่คุณพี่มาจากที่ไหนอะคะ
มาจากนครปฐมค่ะ
มาจากนครปฐมเคยมาที่นี่ก่อนไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ค่ะแล้วทราบว่ามีสวนนี้ได้ยังไงเอ่ย
ในจากอินเทอร์เน็ตค่ะพอเรา search แล้วมันก็จะขึ้นค่ะ
อ๋อเคยชิมอินทผลัมมาก่อนไหมคะ
ค่ะ ก็เคยค่ะ
อ๋อเคยมาก่อนแล้ว
แต่ จะเป็นลูกเล็กๆกว่านี้อีก
ลูกเล็กๆกว่านี้อาจจะเป็น
ค่ะตามท้องตลาด
อ๋อ
ค่ะ
ตามท้องตลาดที่เขาก็เริ่มขายตามท้องตลาดเนาะค่ะแต่ว่าของสวนนี้ยังไม่เคยชิมใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ยังค่ะ เพิ่งครั้งแรกนี่ค่ะ
เพิ่งครั้งแรกใช่ค่ะ
จ้ะ อร่อยหวานมาก <chuckles>
หวานแล้วต่างจากสวนอื่นไหมคะ
แตกต่างมากค่ะเนื้อเขาจะ ฟูๆแบบ
ฟูกว่าใช่ไหมคะ
จะฟูกว่าอร่อยรสชาติหวานมากเลยอร่อยมากค่ะ
อ๋อค่ะแล้วปีก่อนๆที่เคยทานเนี่ยก็คือยังไม่คุ้นกับอินทผลัมแต่ว่าปีนี้เราคิดว่าเราก็ ชินกับรสชาติอินทผลัมแล้วใช่ไหมคะก็เลยอยากมาเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยเห็นต้นมาก่อนไหมคะ
ต้นเคยเห็นแต่จะเป็นต้นเล็กกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
ที่ต้นเล็ก
อืมที่เราเคยเห็นแบบว่าเหมือนแบบตามทางนครปฐม
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
มามันก็มีสวนอื่นบ้างอยู่ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ไม่เคยได้สัมผัสใกล้ชิดแบบเนี้ยนี่สวนนี้สวนแรกเลยค่ะค่ะ
สวนแรกเลยใช่ไหมคะค่ะได้คุณพี่เลือกชิมได้เลย เดี๋ยวหญิงดูอันนี้ให้
ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบตูดเราก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวนะให้คุณพี่ชิมอันนี้คือเขาใช้น้ำเปล่าล้างทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ก็สามารถชิมได้
หวานฉ่ำมากค่ะ
อ๋อหวานฉ่ำด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles> ชอบมากค่ะ
ค่ะถ้างั้นขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อุ๊ยเห็นลูกค้านั่งรออยู่ตรงนู้นซื้อเสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันดีกว่า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะอันนี้มาจากไหนอะคะ
มาจากปทุมค่ะ
อ๋อมาจากปทุมแล้วมาที่สวนนี้ได้ยังไงเอ่ย
ก็พอดีว่าเพื่อนส่งลิงก์เพจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้เป็นวันเปิดสวนก็เลยแบบมาลอง
อ๋อ ก็เลยอยากมา
แวะดูใช่
แล้วเคยรับประทานมาก่อนไหมคะ
เคยแต่เป็นอบแห้งอะค่ะไม่เคยแบบทานสด
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วครั้งนี้ที่พอทานสดเป็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ เฮ้ยก็อร่อยดีนะคะก็กรอบๆหวานๆใช
มันจะ texture คนละแบบกับแห้ง่ใช่ไหม
แห้งมันจะหวานนะคะแต่อันนี้มันแบบกรอบแล้วแบบเออมันมี
ค่ะ
อร่อยกว่านะเออพอได้ชิมแบบสดแล้วก็อร่อยกว่าก็เลยแบบ
อร่อยกว่าอืม ก็เลยซื้อ
ซื้อ
<chuckles> อ๋อก็เลยซื้อเยอะเลยเป็นหลักฐานว่าอร่อยจริงนะคะจริงๆอินทผลัมเนี่ยก็มีผลไปเขาเรียกอะไรนะมันมีประโยชน์เยอะเหมือนกันเป็นผลไม้ทานสด
<laughs> อะฮะ ใช่ๆๆ ก็พอได้แบบช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลของอินทผลัมเนาะก็เลยแบบว่า
อ๋อค่ะ
เหมือนภาพมันเลื่อนมาเรื่อยๆเลยว่ามันมีประโยชน์มากก็เลยแบบว่า
อ๋อพอเลื่อนฟีดในเฟซบุ๊กก็เจออ๋อใช่ก็เลยคิดว่าจะซื้ออ๋อซื้อฝากผู้ใหญ่ก็ดีกินเองก็ดีใช่ไหมคะได้ค่ะงั้นวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
เราเจอคุณพี่อีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาขอสัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะ นี่คุณพี่กำลังปีนอยู่ปีนถ่ายรูปอยู่เลยเดี๋ยวให้คุณพี่เขาถ่ายรูปก่อนเนาะ คุณพี่มาจากไหนอะคะ
มาจากภูเก็ตครับ
มาจากภูเก็ตใช่ไหมเอ่ยเคยมาที่นี่ก่อนไหมคะ
ครับผม ยังเลยครับเพิ่งครั้งแรกครับ
แล้ว อ๋อแล้วรู้จักสวนนี้ได้ยังไงเอ่ย
ลูกสาวพามา
อ๋อลูกสาวพามาค่ะแล้วลูกสาวเขาทราบมาจากไหนเอ่ยว่าสวนนี้
ครับผม
สวนนี้มี
search ในอินเทอร์เน็ต
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะรู้จาก
ครับ
Facebook กันเนาะใช่ไหมคะอ๋อค่ะเคยชิมอินทผลัมมาก่อนไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม ยังเลยครับยังเลย
ยังไม่เคยใช่ไหมคะ
ชิมแล้วแต่แห้งอย่างเดียวสดยังเลย
อ๋อค่ะอันนี้เป็นพันธุ์
แนะนำเลยนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาย
ค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวคุณพี่ปีนขึ้นไปอีกรอบก็ได้ ไปเด็ดชิมได้เลย
ลูกเดียวพอนะ
ได
อ่า
้ ค่ะ
อย่าเอาเยอะ
เหมือนคุณพี่ปีนเหนื่อยนะเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ปีนถ่ายรูป
ปีนอ๋อกลัวหล่นไม่ใช่
แต่ว่าตอน อ่าค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่ลองชิมก็คือวิธีชิมก็ชิมกัดด้านขวาง
กัดขวาง
ปกติ
กัดขวาง
กัดขวาง
วางอย่างนี้เลยครับ
ครึ่งลูกเลยกัดไปลึกๆกัดลึกๆแต่สายพันธุ์นี้มันจะไม่ฝาดค่ะน้องหญิง
อ่าใช่ใช่ครึ่งลูก กัดลึกๆเลยค่ะ
หวานเลยครับ
อืม
ใช่สายพันธุ์อเมริกามันจะไม่
หวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ
อ๋อเคยชิมพันธุ์อื่นมาบ้างไหมคะหรือยังไม่เคยอ๋อ
ยังเลย
ก็คือชิมแต่แห้งมาโดยตลอด
แต่แห้งอย่างเดียวครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
แต่แห้งอย่างเดียวแต่สดยังไม่เคยกินเลย
แต่ผลสดเนี่ยความพิเศษของมันคือปีหนึ่งจะกินได้ครั้งเดียว
อ๋อปีละครั้งนะ
อ่าใช่
ปีละครั้งค่ะเป็นปีละครั้ง
ใช่ใช่ ใช่
ตาม
อืม
อยู่ประมาณอย่างนี้ตาม
ฤดู
ตามฤดูได้ก็คือช่วงกรกฎาเป็นต้นไปนะคะปีหน้าคุณพี่ก็มาจากภูเก็ตได้อีกรอบ
ฤดู
เอามาทุกปีครับมาทุ
แต่ทีนี้
<laughs> เอามาทุกปี
กปีมาเที่ยวทุกปี
ค่ะน้องหญิงถ้าแนะนำมาทุกปีนะคะที่ถูกเวลากลางเดือนกรกฎา
มาได้แน่นอน
อ๋อ
ใช่มายังไงก็จะเจอแบบนี้ทุกปีอันนี้กล้าการัน
กรกฎา ครับ
ค่ะค่
ตี
โอเค
ะค่ะงั้นขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับผม
คะสวัสดีค่
พี่เดินเที่ยวเดินช
ครับ
ะ
มตามสบายเลยนะคะ
ถ่ายรูปให้สนุกนะคะ
ครับผม
ดูถ่ายรูป action มันมาก
ครับผม
ก็เราก็ฟัง feedback ลูกค้ามาเนาะว่าลูกค้าเราเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ
feedback ยังไงบ้าง เป็นยังไงคะเจ๊เก๋ในฐานะเจ้าของสวนรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ ได้ฟังแล้วได้คุยกับลูกค้าที่มาสวนในวันนี้ก็ รู้สึกแบบที่ทำไปเนี่ยมันหายเหนื่อยเลยนะ
หายเหนื่อยเนาะอืม
ใช่มันหายเหนื่อยเลยแล้วคือแบบลูกค้าชอบ แล้วลูกค้าก็เริ่มทานอินทผลัมเป็น
อ่าใช่ใช่
ใช่แล้วด้วยเรื่องของ รสชาติและเนื้อสัมผัสของเขาที่เขาเข้าใจขึ้น
ค่ะ
วิธีการกินเข้าใจขึ้นมันก็โอเคเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี feedback เรื่องความแตกต่างด้วยเนาะที่บอกมาว่า
ใช่
แตกต่างจากสวนอื่นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เกิดจากความแบบเต็มที่ในการดูแลของเราเนาะ
ค่ะใช่ ใช่
ค่ะ
ลูกค้าก็คือส่วนใหญ่บอกหวานกรอบและฉ่ำน้ำ
ใช่ใช่อันนี้ได้ชิมบาฮีปีแรกบาฮีแดงปีแรก
ค่ะ อ่า
ก็รู้สึกว่าอ๋อความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์มันก็มีจริงๆได้
ใช่แล้วก็มันจะมีเสน่ห์ของแต่ละสายพันธุ์ของมัน
ค่ะ ใช่ฝากที่อยู่แล้วก็ฝากเพจไว้นิดหน่อยเผื่อแบบ
เอ่ อ
ลูกค้ามาไม่ถูกมาทางไหนเอ่ย
เข้า Google Map ได้เลย
ค่ะ
search คำว่าสวน111อินทผลัม
ค่ะหนึ่งสามตัวเนาะ 111ค่ะ
ค่ะ 13ตัวใช่13ตัวค่ะแล้วก็ ปักหมุดมาได้เลยแล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวหรือ ช่องทางได้ทางเพจของสวนเลยค่ะ
ค่ะเผื่อถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อ่ก็สั่งซื้อทางเพจได้ไหมเอ่ย
ใช ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
มีน้องแอดมิน
คอยตอบ
คอยตอบอยู่นะคะ
ค่ะค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับสวนตองหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครอยากติดตามนะคะหรืออยากจะตามมาชิมไทยมี
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้นอินทผลัมให้ชมหรือมี ลองให้ชิมสำหรับคนที่ไม่เคยชิมอะค่ะก็ชิมก่อนได้จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดถูกใจก็หาซื้อเป็นของฝากได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ